สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคีสุคู่สุคนเนาะเป็นจังไดมือ ว่านนี่ดีกันบ่ เข้าสอง จอเพิ่นเด้อพี่น้องลาวสามัคคีหมู่บ้านสองจอสองหลุดเก่ง เข้าโตกลับพี่น้องสองหลุดเข้า สองเจาะแม้ว่ามันสองหลุดได้สองหลุดสองเจาะเก่งเก่งลาวสามัคคีหมู่บ้าน เอามื้อนี้มาไปรอพี่น้องมื้อนี้มีแตกบ่เข้าซื่อๆดอกแตกตรงๆเลย ตัวตรงๆตัวเจาะเลยเนาะพี่ต้องแตกตัวเจาะเลยบ่เข้าซื่อๆมื้อนี้ มื้อแรงนี่เข้าตรงๆเลย บ่มีเข้าตัวบ่มีเป็นตัวกลับ เป็นตัวตรงตัวเจาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์ในเด้อผู้ติดตามก็ได้ได้ฮู้จักได้ว่ามีคนติดตามบ่มีคนร่ำคนรวยนำบ่มีคน โศกคนหมันนำบ่คอมเมนต์มาแน่ บอกมาแน่ อย่าอยู่มิดซีรีเลยได้เงินแล้วก็ได้เนาะพี่น้องโอ้ยจักเป็นจังไดดอกเว้ยพี่น้อง ป้องไป เอฟ ซี นี่ มิดซีรีอยู่ได้เงินได้ทองแล้วก็ได้บอกแน่ ดีใจนำดินี่ เห็น เด็กเขาเจาะเขานั่นมาดีๆนี่เขา เดินให้ดีๆนี่เนาะ ดีใจนำพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน เด็กเดินดีดีใจนำพี่น้อง ดีใจนำพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ร่ำรวยกันเนาะที่มีเงินมีทองมี เงินทองของเขาได้ใส่ได้สอยกันนะพี่น้องได้ให้ค่าขนมข้าวต้มลูกไปโรงร่ำโรงเรียนนะพี่น้องเนาะลูกหลานไปโรงเรียน ยามมื้อเช้า หาพี่น้องบ้านนี้มาไปเบิ่งลาวสามัคคีกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเบิ่ง หน้าปกมาแล้วเบิ่งให้ไหลงามๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไหลหน้าปกให้เบิ่งงามๆแล้ว มาเบิ่งลาวสามัคคี ต่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่จังได แตกอยู่หม่องใดแน่เข้าหม่องใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ มีเขาเจาะเขาใส่อยู่อยู่ เลขใดหม่องใด พี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องบ้านนี้ ลาวสามัคคี มีคนเบิ่งหลายบ่น้อมื้อนี้เข้ามาอีกเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปาไปเด้อเลขเดินดีๆจังซี่ มีเงินมีทองให้ค่าข้าวต้มขนมลูกไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วพี่น้อง หมู่บ้านนี่ ได้สองเจาะสองหลุด เขาซีเล่าพี่น้อง เขาซีเล่า สองเจาะสองหลุด มีหาเล่าเขาซีกะได้สองเจาะเนาะได้ตรงโต ได้ตกกลับพี่น้องบ่ได้แตก ไม่ได้แตกตรงๆได้เจาะ ตัวคือแปลว่าตัวกลับมาหน้าเขาตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ถือว่าเดินดีแล้วพี่น้องเอ้ยเก่งแล้ว อย่านอนรับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ได้ฮอดสี่ทุ่มก็จังหลับกันพี่น้อง ก็สิปิดอยู่สี่ทุ่มประมาณเนาะ สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนี่ละกดไว้ ฮอดสี่ทุ่มก็กดไว้แล้วก็นอนเลยก็ได้พี่น้องอยากนอนก็นอนเลยสี่ทุ่ม มื้อเช้าก็หลับสับเนาะพี่น้องกดไปเรื่อยๆจนฮอดระยะอยากนอนก็กด ไว้ก็ นอนได้เลยยามมื้อเช้าก็จังหลับสับ เอาบาดนี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่สิบเก้าก็เบิ่งมื้อวานนี้ก่อนพี่น้อง มีอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีกะ เด่นหกล่องเก้าเขาหกอยู่พี่น้องเขาหก ได้หกสี่ได้รูดหกสี่พี่น้อง อาเซียน เด่นหกรูด แต่ไป เขาอยู่ตัว เจาะกับเขาเด้อเด่นหกกับเขาพี่น้องเด่นหกรูดหก เขาหกพี่น้อง ได้หกได้แปดหกเนาะพี่น้องแต่ จับคู่ไว้หกแปดได้ตัวกลับพี่น้องได้เจาะเนาะพี่น้องนะเขาเจาะ นี่แปลว่าเขาเจาะ แล้วก็ ลาวสามัคคี จับคู่ไว้ เด่นหกล่องหาจับคู่หกหาพี่น้อง เขาเจาะอีกพี่น้องเป็นตัวกลับหาหกเด้อพี่น้องเด้อเขาคู่เลย เขากอดข้อกันเลยพี่น้องอันนี้เขากอดข้อกันเขาเลย ห้าหกเอ้ยหกห้าเป็นห้าหกพี่น้องเขาเจาะ แล้วก็มาลาว วี ไอ พี หลุดไปพี่น้องมาลาวสตาร์ เด่น เก้าล่องหกเข่าหกพี่น้องได้แปดหกเด้อพี่น้องเด้อได้แปดหก คู่จอคู่จับแปดห้าพี่น้องหลุดไปแต้มหนึ่งแต่ได้เขาลูดแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ สิบเก้ากันพี่น้องบาดนี้ มือแรงพี่น้องสองทุ่มครึ่งก็เริ่มคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาว่าท่านมามืออื่นจังสิมาลาวพัฒนาแต่ง ปล่อยให้พี่น้องเห็นไปแล้วลาวพัฒนาเนาะ บาดนี้มาเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อพี่น้องวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวสามัคคี จับคู่ จับคู่ เก้าห้า เก้าศูนย์มาพี่น้องเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ร่องเก้าห้า ร่องเก้าศูนย์ คู่วิ่ง เด่นเก้าร่องเจ็ด ลาวอาเซียน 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 จับคู่ สามห้า สามเก้า สี่ห้า วิ่ง สามเก้าวิ่ง วิ่งสามเก้า กลมสามเก้า ล่องสามห้า ล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นสามล่องเก้า ลาวสามัคคี คี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง เก้าสอง เจ็ดหนึ่ง วิ่ง เก้าสอง เก้าสองวิ่ง คุมเก้าสอง ล่องหนึ่งสอง ล่องเจ็ดหนึ่ง คู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ จับคู่เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก วิ่ง วิ่งเจ็ดหก วิ่งเจ็ดหก กลมเจ็ดหก ล่อง กลมเจ็ดหกล่องเจ็ดสองล่องเจ็ดห้า คู่วิ่ง เด่นเจ็ดล่องหก ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี พี จับคู่ สองสาม เก้าแปด สี่สาม สี่สาม วิ่ง เก้าแปด วิ่งเก้าแปด คมเก้าแปด ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นแปด ร่องเก้า ร่องสี่สาม กลุ่ม กลุ่มบ่ขยับเลยบ่เพิ่มเลยกลุ่มนะพี่น้อง กลุ่ม บวก หกหก เก้า สามสี่ สามสี่ เก้า แปดสอง สองสาม แปด อะไร แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องสองทุ่มครึ่งมื้อแลง แต่เมื่อวานนี้ยังเข้าสอง เข้าสองพุ่นเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้ เข้าสองหลุดเอ้ยเข้าสองได้สองหลุดอีกต่างหากได้สี่เมื่อวานนี้เข้าสี่รายการ เข้าเจาะสองเข้าหลุดสองพี่น้อง เอาบ่เบาหลายใหญ่ห่างเนาะเบิ่ง มื้อนี้เลยพี่น้องของมื้อแลงนี่ ลาวสามัคคีวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าห้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ลาวอาเซียน สามห้า สามเก้า สี่ห้า วิ่งสามเก้ากลมสามเก้าล่องสามห้าล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นสามล่องเก้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี หนึ่งสองเก้าสอง เจ็ดหนึ่งวิ่ง เก้าสองกลมเก้าสองล่องหนึ่งสองล่องเจ็ดหนึ่ง คู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า ลาว วี ไอ พี เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหก วิ่งเจ็ดหกกลมเจ็ดหกล่องเจ็ดห้าล่องเจ็ดสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ลาวสตาร์ วี ไอ พี สองสาม เก้าแปด สี่สาม วิ่งเก้าแปดกลมเก้าแปดล่องสองสามล่องสี่สามคู่วิ่งเด่นแปดล่องเก้า เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เงินน่องท่องไหลพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไม่สุดต่อไปของ ลาวสามัคคีนี่ก็คือมือเอื้อนพลพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี